วันหยุดปิดไป1คันนะครับ เดี๋ยว ก่อนปิดผมขอทำคลิปคันนี้ไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับพอดีว่ามันกระชั้นชิดเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบว่ารายละเอียดอะไรมากนะครับ แต่จะถ่ายให้ดูเป็นแนวทางชุดสีนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะบอกว่าการรีวิวนะครับ ผมไม่ได้มาโจมตีหรือว่าไม่ได้มาโจมตีหรือว่าจะของว่าของใครไม่ดีนะ แต่การรีวิวของผมคือ ผมจะบอกว่างานผมมาทำมาแบบนี้ เพื่อจะอธิบายลูกค้าฟังว่าราคารถผมอาจจะ ถูกหรือแพงกว่าเจ้าอื่นผมไม่รู้นะ แต่คือผมจะแจ้งรายละเอียดไปว่า ที่ผมจัดสภาพไปคันนี้นะเฉพาะคันนี้นะไม่ได้หมายถึงทุกคันนะเอามาเริ่มจากคันนี้เลยกล้องมานี่ก่อนมิ้นมา ชุดสีนะครับ ก็เป็นงานของร้านผมเองชุดสีช่างใหม่เยนานะครับคันนี้นะครับ ขึ้นใหม่ตั้งแต่โครงนะครับ สีโครงทำสี powder coat นะครับ สีโครงก็บอกโช้ค แล้วก็พวก swing arm แข้งอะไรเงี้ยผมจะทำ powder coat ทั้งหมดนะครับ แล้วก็พวกดุมผมเปลี่ยนใหม่ดุมมัน อันนี้ไอ้ดุมก็ powder coat เหมือนกันดุมก็ทำสีใหม่ powder coat หมดนะครับ แล้วก็ซี่ลวดล้อยางเนี่ยผมขึ้นใหม่ทั้งหมดนะครับซีลโช้คนะครับ ตัวนี้ซีลโช้คอ่ะผมเปลี่ยนใหม่นะผมสีโช้คผมไม่ได้ทำแบบว่า พ่นแบบว่าสี 2K แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะพ่นแบบไม่ถอดอะคือของผมถอดนะถอดมาแล้วเปลี่ยนซีลโช้คใหม่ทั้งหมดนะครับ คือตั้งตั้งแต่โครงเลยขึ้นใหม่นะครับ มามินูนมา แล้วก็ ฝั่งชุดนี้นะครับปั๊มบนอันนี้นะครับ อันนี้เป็นปั๊มบน 110i แท้นะครับ เปลี่ยนก้านใหม่ด้วยนะครับ อันนี้แล้วก็ชุดสายถักปั๊มเปลี่ยนใหม่ชุดจานใช้เป็นชุดไส้จานไส้ดำมี spacer น็อตเลสนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นจานอันเดียวที่อันละ100 กว่าบาทนะ คือผมต้องแนะผมต้องพูดให้ฟัง ผมไม่ได้ไปโจมตีว่าดีหรือไม่ดีกว่าใครนะครับ และส่วนคันนี้เครื่อง ฟิตใหม่นะครับ เครื่องคันนี้ฟิตใหม่ แล้วก็ชุดคันเบรกนะครับเพื่อขายเหยียบเบรกเนี่ยของผมเป็นแท้นะครับ แท้ตัวเงา คันนี้นะเป็นตัวเงาเหมือนรถที่ผมจัดสภาพเลยนะครับพวกสีแข้งก็เป็น powder coat นะครับท่อเปลี่ยนใหม่เพื่อขาตั้งคู่เพื่อสปริงอะไรเงี้ยเก็บรายละเอียดให้นะครับ ชุดพักเท้าทรายน้ำ มาข้อมูลมา แล้วก็ส่วนโช้คหลังนะครับ เป็นตัวสปริงดำตัวนี้นะครับ ที่เขานิยมใส่กันนะครับ ชุดขาเบรกก็ นี่ครับ เปลี่ยนให้เป็นของแต่งขาเบรกก็เป็นของแต่งนะครับ ส่วนล้อก็เป็น ล้อขึ้นใหม่ ยางใหม่หน้าหลังนะครับเห็นปะดอกงงๆเลย ชุดสีชิ้นดำนะครับ ชิ้นดำผมก็เป็นชิ้นดำแท้นะครับ ชิ้นดำแท้แล้วก็ คอนโซลกลางหน้ากากหลังนี่เป็นแท้ทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้ป้าย ดูเฟี้ยวๆปะนี่ป้ายเฟี้ยวๆเลยมาดูชุดหน้าใหม่ ชุดหน้าใหม่สวิตช์อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่คันนี้ก็สีถังก็เก็บด้วยนะครับ นี่เห็นปะ ครับ ก็มาฝั่งโน้นกล้องมาฝั่งโน้น ส่วนคันนี้เป็นสตาร์ทมือเดี๋ยวติดเครื่องไปฟัง เครื่องก็จะนิ่มๆประมาณนี้ นี่ นิ่มๆประมาณนี้เลยนะครับส่วนคันนี้ตอนแรกผมขึ้นไว้ผมก็กะจะตั้งใจขึ้นส่งให้ส่งร้านเนี่ยส่งพวกกันอยู่แต่นี้ ลูกค้าเขา ผ่านมานะครับเขาเลยแวะมาถามแล้วก็เลยซื้อจบไปหน้างานนะครับก็ เดี๋ยวสีนี้ถ้ามันมีโอกาสได้ทำอีกเดี๋ยวจะถ่ายรูปเก็บรายละเอียดให้ดูแต่วันนี้มันไม่ทันแล้วเดี๋ยวต้องรีบส่งงานลูกค้านะครับก็ฝากไปด้วยครับงานชุดสีอะไหล่เวฟนะครับแล้วก็จัดสภาพนะครับของช่างใหม่ชัยนาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับนี่ครับช่างใหม่ชัยนาทถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปครับ